ทีมบุญชูประบุตรตุ้ยระไซครับออกคู่มวย สิบหก กุมภา สิบเจ็ด กุมภาก็งานประจวบที่แม่แต่ครับสุดเส้นผมที่บ้านดงมัน นะฮะดงมัน ของตำบล พอโค อำเภอเมืองสุรินทร์ครับติดตามชมกัน ดูกันฟรีๆ สิบเอ็ดมกราคมรายการใหญ่ครับที่ขวาวศรีนรินทร์นะฮะ งานพระธรรมเพลิงศพ หลวงปู่เปียก อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอขวาวศรีนรินทร์
ครับบนเวทีครับยกแรกนะ สุดยอดความยิ่งใหญ่ ของวงการมวยภาคอีสานก็อย่าลืมครับวันที่สามมกราคมนะ ศึกพันดักนบุรีการกุศลดวงจิตเมืองนนท์ที่ สนามเวทีมวยชั่วคราวโรงงานพันดักนบุรีอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ จัดโดยเสี่ยจุ๋มพันดักนบุรี คู่ตัวอย่างตัวอย่างนะฮะ ดูเพชรแสนแสบสจตุบาจีนชกพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ กับภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์แล้วไปดูต้มยำกุ้งประกรณ์พรสุรินทร์ชกหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์กับดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์ เพชรจักรจันทร์ชอห้าพยัคฆ์กับยศกตัญญูจิตเมืองนนท์ชกที่หนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์แล้วก็มีแวววาวเพชรวาวังพรหมกับทางด้านของรุ่งวิดาลูกแม่ใส่ทองที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบสองนะ มีทางด้านของมังกรเพชรสายมวยสนุกเกอร์กับกำปั้นทองชอห้าพยัคฆ์ต่อยที่พิกัดหนึ่งร้อยเก้าเพชรน้ำคำประดับนบุรีกับทางด้านของซันเดย์บูมเด็กเซียมนะฮะนี่คู่นี้ก็ต่อยกันที่ครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะฮะคู่มวยดีๆทั้งนั้นนะฮะ สามมกราคมนะที่ โรงงานประดับนบุรีอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะฮะ บนเวทีนี้ก็เริ่ม เริ่มเห็นแล้วอะไรดีๆนะฮะ
ก็ถือว่าครับชื่อเสียงเมืองกรุง อาจจะเหนือกว่าน้ำเงินน้ำเงินก็เป็นพระเอกภูธรที่ช่วงหลังๆมาก็ชนะมาเรื่อยเช่นกันครับ ในช่วงเทศกาลลอยกระทงที่ผ่านมา วันนี้มาเจอครับกับพยัคฆ์สีขอ ไม่ง่ายครับทางด้านของสิงห์หนุ่มสิทธิ์พนมทองวันนี้ เอาละขอโทษกันเล็กน้อยครับอาจจะโดนกระจับกันไม่ว่ากันครับ คู่ปิดท้ายครับจากนี้ มีอะไรไหมเอ่ยครับขุนเดชกับแสนรัก
ครับก็ลงตัวกันที่ สองพัน บาทครับแฟนๆครับ ชิงกันที่ สองพัน บาทนะครับสำหรับคู่ ปิดท้ายรายการนะครับ
เป็นมวยเป็นมวยคู่นะฮะยัง ตกล็อกนิดหนึ่งครับจริงไปอยู่ที่คู่ห้า แต่ก็มาช้านิดหนึ่งก็เลยจัดให้เป็นคู่สุดท้ายครับเป็นมวยค่า ขนม ค่าน้ำมันรถกลับค่าข้าวต้ม ข้าวต้มรอบดึก รอบดึกประมาณตีสอง
นี่ขณะนี้ก็ หนึ่งนาฬิกาสิบนาทีนะครับเวลาขณะนี้นะ
ครับ วินแท็กซี่นี่ก็มีรายการหลายหลายรายการครับวินแท็กซี่ครับ วินแท็กซี่ มือโปรครับ
ก็เก็บโทรศัพท์ได้ครับเมื่อสักครู่ มีคุณเสกสรรจามิกรได้โทรเข้ามาครับ แต่รับไม่ทันโทรศัพท์อยู่ที่ ล็อกบรรยายครับล็อกบรรยายครับ
ท่านใดที่เป็นเจ้าของโทรศัพท์ให้โทรด้วยครับโทรมานะครับ มารับได้ที่ ล็อกของคณะกรรมการ ด้านบนกองบริการครับ พลเมืองดีเก็บได้นำมาส่งให้ขอบคุณพลเมืองดีครับ น้ำใจของเราเราก็ต้องมีให้แก่กันและกัน
เริ่มสนุกเลยครับบนเวทีนะฮะ จัดไว้เป็นคู่เอกตามรายการได้เป็นคู่เอกสองนะฮะ แดงนี่ โอ้โหพยัคฆ์ศรีขอนะฮะ ส่งแรงนะ นี่เอาละขึ้นบนเลย แล้วสิงห์หนุ่มนี่ก็ประเภทว่า หนักแรงเนี่ยพลาดไม่ได้นะโอ้ตีศอกแล้วเป็นต้นขาของ พยัคฆ์ศรีขอกับสิงห์หนุ่มนะ สิงห์หนุ่มสิทธิ์พนมทองนะฮะ นี่จากโน่นนะครับเขาข้อประโคนชัยนะฮะ บ้านเดียวกันกับเรื่องของวันมีโชคนะ ผู้หงทองบ้านเดียวกันกับวันมีโชคสิทธิ์นายกทวีปประพงศ์นะฮะ ในขณะเดียวกันที่ แดงนี่ก็พยัคฆ์ศรีขอนี่ก็ บ้านหมู่บ้านถือว่าเป็นดงนักมวยเนี่ยจากมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรนะ นี่ยี่ห้อของเพชรแสงทองนี่ก็โด่งดังทั่วฟ้าเมืองไทยไปแล้ว ในอดีตก็จอมเพชรจอมทองชูวัฒนะนี่ก็ จากในมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรแล้วกันทั้งนั้นนะอ้าวอย่างบนเวทีนี่ แม่กระดับยังก้ำกลึงนะก็ยังเป็นต้นทางต้นเกมกันอยู่ กระดับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมขอบคุณหัวหน้าคณะมวยนะฮะ โดยเฉพาะทีมงานจากเมืองบั้งไฟจังหวัดยโสธรนะฮะ ทีมงานเพชรแสงทองเนี่ยแล้วก็ทีมงานสิบนมทองนี่จากตรองเจริญ นี่ตำบลนางมดอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะฮะ ดูออกแข้งไปยังติดครับแต่นักของยักษ์ศรีขอ ชมยกที่สองโอ้ยครับไปนี้ออกมาเนียนแข้งนะฮะ นี่ สิงห์หนุ่มนะ บังไม่ทันนะครับทางด้านของพยัคฆ์ศรีขอ อยู่ในช่วงของยกสองนะครับ ต้องขยับใกล้ๆนะ นี่ทอกโอ้ยเม็ดนี้นะฮะ
หลบไม่ทันครับโดนปลายปลายเท้าไม่เป็นไรครับก็ต้อง พักกันสักครู่ครับ
ครับวันนี้ขอบคุณครับทีมงานของผู้ประสานคู่มวยนะครับขอบคุณทีมงานของสติสุรินทร์นะ ครับคุณพี่สันติแล้วก็พร้อมครอบครัวนะฮะโดยเฉพาะโปรตุ๊กโปรตูนนะ ที่ดูแลคัดสรรคู่มวยนะฮะ สู่สายหูสายตาเจ้าผู้ชมโปรแกรมนัดต่อไปครับติดตามผลงานนะฮะ ที่โคกกระชายนะครับ วันนั้นในสุดยอดครับมวยเด็กนี่ใส่กันแบบประเภทว่าชั่งน้ำหนักกันแทบทุกคู่นะ ติดตามนะครับ งานเสาหลักจังหวัดสุรินทร์ก็วันที่ห้าธันวาคมนะ โดย นายกสมาคมกีฬามวย ภาคอีสานนะฮะ ท่านสสดรประกรณ์มุกเจริญพรนะฮะนายกสมาคม แล้วก็ท่าน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ครับท่านนายกพรชัยมุกเจริญพรนี่ส่งเสริมอนุรักษ์สนับสนุนครับเยาวชนเยาวชนต้นกล้ามวยไทยมวยเริ่มชกตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปนะ งานเสาหลักสุรินทร์วันนั้นก็มีโรงทานนะฮะไปตั้งแต่หัววันนะฮะ
ครับโรงทานก็น่าจะเป็นร้อยครับวันที่ห้าครับเราพักกันหนึ่งคืน
เป็นร้อยโล
วันที่ห้าก็ไปสู้กัน ที่ อนุสาวรีย์พระยาสนิภักดี เวทีอยู่ที่ที่เดิมพระเวทีพระไทยสราม ยกที่สามครับตามต่อครับ
หนึ่ง
เอาละ ใครจะหนักกว่ากัน วัดกันเลยครับวัดกันไปเลยวัดที่ความหนัก
ครึ่งทางนะครับท่านผู้ชมนะ สู้กันมาถึงยกที่สามเลยครับ ของคู่เอกสองกับแดงพยัคฆ์ศรีขอเพชรแสงทอง จาก อำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรครับน้ำเงินนี่ จากเขาคอกประโคนชัยบุรีรัมย์จะไปซ้อมที่ นี่ เนินมุดกับเชิงสุรินทร์ครับมีฉีดยาน้ำเงินนะ นี่ท่านเลขานาวิดีบอกว่าฉีดยาน้ำเงินได้สามพันเลยครับ อ่า ถ้าเปลี่ยนเกมพลิกสถานการณ์ได้นะ รับไปได้สามพันบาทนะเอาอย่าฉีดมาแล้วจ้าเอาศอกมาเข่าคืนนะครับ
ก็ยังไม่หนีจากกันครับถือว่า ประตู สวรรค์ยังเปิดหน้ารับนะฮะต้อนรับทั้งคู่ อยู่ที่การชิงจังหวะนะครับ ขยันเดินขยันทำขยันแจกขยันแลก
โอ้โห
มีแข้งก็เตะเยอะๆมีหมัดก็ต่อยบ่อยๆครับ
มาเอาไม่แน่เลยครับศอกของ พยัคฆ์ศรีขอก็เป็นมวยที่ใช้ศอกได้เร็วนะ เข้ามาเข้าคืนครับ
มัวแต่ไปยืนคุยไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ต้องลุยอย่างเดียว
ไม่ได้เลยครับอย่างนี้นะฮะ คุยไม่ได้เลยครับท่านผู้ชมนะอ้าวแยกแยกแยกปล่อยมือ
มีเขย่าเขย่านะครับมีเขย่าเขย่าแต่ยังไม่ขยบ
นี่กรรมการวุฒิชัยรุ่งพลวงนะบนเวทีนะฮะ
สถานการณ์ก็ยังเบียดเบียดอยู่ครับยังไม่หนีจากกันมากครับ ถือว่ายังมีโอกาสเร่งแล้วก็สปีดแซงได้เลย อ้าวแลกกันโอ้
โอ้ยคนละเม็ด
ครับขวายาวขวายาว
คนคนละเม็ดไปสอง
อ้าว
จังหวะสุดท้ายนะฮะ
พยัคฆ์ศรีขอตัดตั้งนะฮะถือว่าทำให้ดีครับ
โอ้
เป็นการแก้ แก้แก้เผ็ดเออ ชิงไหวชิงพริบ
ก็
ชิงจังหวะ
ดูว่ายังนิ่งเหมือนกันนะสำหรับทางด้านของสิงห์หนุ่มนะ เป็นมวยที่เชิงชกสูงอ้าวโดนแม่เข้าไปเทเลทล่าไม่ได้นะ ศอกงับธรรมดาของพยัคฆ์ศรีขอเนี่ยเป็นลูกเก่งของเขาเลยนะ
ครับ มีหมัดสั้นๆตามด้วยศอกสั้นๆนะฮะทางด้านแดงพยัคฆ์ศรีขอ
ดู ซ้ายได้ขวาดีนะ ช่วงยกสามนะครับ แม่กลับวันนี้ท่านผู้ชมก็ ยังอยู่ครบนะฮะอ่า พักดื่มน้ำก่อนแล้วค่อยมาสู้กันต่อยกสี่
วันนี้ขอบคุณฝ่ายจัดนะฮะฝ่ายจัดฝ่าย ส่งเสบียงฝ่ายเสิร์ฟ ฝ่ายอำนวยการต่างๆแล้วก็ฝ่ายช่างภาพครับนำพิชิตวันนี้ก็มาช่วยแล้วก็ตุ้ยพระไซด้วยครับทำให้วิทยาคาเคนี่ก็ไปอยู่บนโลกนะ แล้วก็ที่มาขอบคุณเวทีมวยของรองนายกผลเชิดสุขจากโคโค ครับกรรมการของสมาคมมวยจังหวัดสุรินทร์ ขอบคุณที่มามือโปรประสานงานนะสันติสุรินทร์ครับ
ที่ ที่ลืมไม่ได้อีกท่านหนึ่งก็ขอบคุณนะท่านของกาแฟมวยไทยนะฮะ กาแฟที่รสชาติกลมกล่อมนะ รุ่งสุริยาการันตีได้เลยครับไปเลยครับนะ
ของจริงให้กาแฟ
ฮะ
ครับ
อ้าวมีฉีดยาอีกมาเพิ่มมาอีกแล้วน้องครับเก่าใหม่อีก ห้าพัน บาทนะฮะ
เก่าและใหม่
อ่าเก่าใหม่เนี่ยห้าพันจากอบตนาวินนะฮะ
รวม รวมเป็น ห้าพัน บาทอ่าเต็มที่ครับ น้ำเงินสิงห์หนุ่ม
อ่า อบตนาวินบอกว่าถ้าสามารถน็อกได้เอาบ้านไปเลยหนึ่งหลังนะฮะ
โอ้
พร้อมที่ดินอีก โอ้ยกให้เลยนะ อาชีพสูงเลยอ้าวสิงห์หนุ่มครับน้องเก่าใหม่ห้าพันนะฮะ
ไม่รวมค่าตัวนะเป็นเวลาฉีดล้วนๆ
อ่า
ทีมงานก็ลุ้นเหลือเกินครับ
โอ้โห กองศึกบอกว่าแม่ครับ ตอนนบินอัดฉีดอย่างเดียวยังพอว่ายังมีตั๋วนั่งชมเครื่องบินอีกอ้าวไม่แน่เลยครับซอของสิงห์หนุ่มนะฮะ น้ำบานมันก็กระโดดของยักษ์สิงห์ขอนะ โอ้โหเจ้าพระคุณนุนช่องนะ นี่แหละครับมวยไทยไก่เดือยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะ แต่ยังเหนียวครับหน้ายังไม่แหกครับแต่ของพยัคฆ์สีขอนะ
หกปีครับมาเนี่ยโอ้
ครับเชือก
แยก ใกล้เชือกเกินไปครับแยกก็มาสู้กันใหม่น้องครับ
อยู่ห่างเชือกหน่อยครับ
สู้กันต่อบนเวทีเอามากลางเวทีครับ อ่าสับด้วยศอกกับสิงห์ลงมาพยัคฆ์สิงห์ขอแทงด้วยเข่าคืนเสียบมาเสียบขึ้นบิดบิดบิด ครับจังหวะจับเอาบิดขึ้นมา ตีได้หรือเปล่าเอาเริ่มตีได้เสียบคืนครับเริ่มเร่งขึ้นมากรณีของสิงห์หนุ่ม อ่ะหยุดแยกก่อนน้องครับ
พยัคฆ์ศรีขอก็พยายามหมุนหมุนแล้วก็ตีครับหาเหลี่ยมตีครับ
เริ่มคึกขึ้นมาแล้ว
สิงห์หนุ่มก็เดิน
เขาบอกว่าเก่าใหม่ห้าพันเลยเริ่มคึกเลยครับ โอ้โห อย่างนี้เอาเชือกน้องเชือกเชือกเชือก ไกลเชือกนะครับอ่าเตือนนิดนึงครับวุฒิชัยร่วมพลวงนะบอกว่าใกล้เชือกนิดนึงนะ แข้งขวาซ้ายเกี่ยวหัวทิ่มนะฮะ โอ้จังหวะสุดท้ายนะฮะ ขาลอยครับโดนบิด หงายท้องในกำลังของสิงห์หนุ่มเนี่ย ช่วงยกสี่นะ โอ้โหโดนศอกนะเอาเสียมา กระชากมาตีครับเตะเข่าซ้ายเสียบด้วยเข่าขวาครับ บิดมาครับพยัคฆ์สิงห์ขอ ไม่ให้ตีนะ เริ่มเดินเร็วแล้วครับ เราไปชกเกมรับนะ พยัคฆ์สีขอครับโอ้โหดักสับด้วยศอกนะฮะ เชือกไปใกล้เชือกนะ อ่ะกรรมการเลยแยกก่อนนะ เตือนทั้งคู่นะครับ ดู สั่งเดินนะครับ อยู่นอกไม่ได้ครับสิงห์หนุ่มนะเข้ามาแต่ มือไม้นี่ตกไปนะครับโดนศอกสวนคืนได้เหมือนกันนะ นี่เลยครับศอกนะศอกซ้ายนะฮะ โอ้ ศอกซ้ายของพยัคฆ์สิงห์ขอนเนี่ยเป็นลูกที่สร้างความกดดันให้สิงห์เอาจบยกที่สี่นะครับ ไปลุ้นต่ออีกหนึ่งยกนะ
ไปช่องเจ็ดสีมาแล้วนะครับพยัคฆ์ศรีขอ นะครับ ชกภูทรชกแถวยโสอุบลนี่ก็ชนะมาตลอดครับ ไปสะดุดที่ช่องเจ็ดไฟเดียว วันนี้ก็ดูกันครับดูสิงห์หนุ่มครับว่ายกสุดท้ายครับจะวางแผนวางแผนการชกอย่างไร มวยประโคนชัย
ช่วงพักยกนะฮะ
ก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับเราได้ดูมวยดีๆยังเหลืออีก
โอ้พี่เชียงยืนมีฉีดยาหรือเปล่า
หนึ่งคู่เหลืออีกหนึ่งคู่
โอ้
แต่ยืนบอกยาวๆไปถึงท่าตูมยาวๆครับยาวๆยาวๆยาวๆครับ
สายยาวถึงท่าตูม
สิบหกธันวาคมก็ใครอยากดูมวยกลางวันเที่ยงนะที่บ้านคำแสง รุ่งระวีจอมพระสุรินทร์
เอา
กรรมการชุดของบัวรอดยกทีมตัดสินเที่ยงครับเที่ยงสิบหกธันวาวันหวยออก
เอา
วันนักกีฬาแห่งชาติ
หก กลับเข้าสู่สนามครับท่านผู้ชมครับยกที่ห้ายกสุดท้ายของคู่เอก ที่สองนะครับนักชกไฟแดงจาก มหาชนะชัยจังหวัดยโสธรครับพยัคฆ์ศรีของเพชรแสงทองน้ำเงินจากเขาคอกประโคนชัยบุรีรัมย์ สิงห์หนุ่มสิทธิพนมทอง ยกที่ห้ายกสุดท้ายครับ
สามนาทีสุดท้ายครับ กับเงินอาชีพ ห้าพัน บาท จะทำได้ไหมครับน้องเงิน ต้องจัดเยอะๆโอ้โห แรงแรงดีอยู่ครับแรง
โชว์
แรงดี
โชว์พละกำลังเลยครับ
โชว์ครับโชว์แรงโชว์กำลัง อยู่ที่สภาพสังขารร่างกายครับ ร่างกายอาจจะกรำศึก มาพอสมควรบางครั้งบางทีนี่ก็ โดนต่อโดน มวยที่สดก็ยืนระยะได้ดีกว่าครับเร่ง เรียกว่าเร่งขึ้น เหยียบคันเร่งก็ขึ้น แต่มวยที่ผ่านสังเวียนมา มากมายช่วงเทศกาลก็อาจจะ มีแผ่ว มียุบมีแผ่ว
ช่วงยกสุดท้ายนะครับ
แบบนี้ก็ต้องรอเสียงระฆังนะครับ ถ้าเขาสิงห์หนึ่งก็พยายามแล้วพยายามเต็มที่
ช่วง ช่วงท้ายเกมเลยครับ
พยายามเต็มที่
บนล็อกก็มอบตัวเลยครับแบบนี้นะ
ต้องยอมรับว่าวันนี้นะฮะ ทางด้านพยัคฆ์สิงห์ของวันนี้เตรียมมาดีเหลือเกินครับเตรียมมาดีเหลือเกิน เอา รอผลคะแนนจากกรรมการอีกครั้งหนึ่งนะครับ กรรมการจะเห็นเป็นอย่างไรครับ วุฒิชัยโล่งพวงครับที่กฤษศักดิ์ศรีแก้วมณิกิจเพิ่มพูนและก็ที่ร้อยตำรวจโทรอดได้ดี ทางสายตาครับชูที่แดง